นะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายเดินเลนนะครับผมก็
นะครับใครไม่เห็นด้วยยกมือ นะครับไม่เห็นด้วยยกมือเลยนะครับไอ้เรื่องการเซนะครับที่ใครเคยทักเคยโทรมานะครับเราอนุญาต
วันนี้ชมบรรยากาศครับ
นะครับแต่สกีใต้ถาดนะครับใครใครที่มี
อันนี้ก็เป็นบอกกติกานะครับ
นะครับขอความร่วมมือ หินเจียมีมีครับพี่ทันนะครับเดี๋ยว ใบต้องทิปสี่พี่ฮะนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องไม่ใช่ว่าเปี้ยใบนี้ใบนั้นนิดนึงตัดทิ้งไม่ไม่อ่านะครับแต่คือคือพยายามให้ให้ในหมู่มาก อ่านิดหน่อยนิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆเราให้ได้นะไม่ใช่ถึงแบบสิบสี่สิบสี่ครึ่งอะไรเงี้ยคืออย่างนั้นไม่ได้
อันนี้เป็นกองรายการนะครับผม
นะครับก็แค่นี้ใคร นับอยากค้านตรงไหนนะครับให้ยกมือนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะส่งกรรมการนะครับแล้วก็ทุกทุกคนนะครับตามกรรมการไปเลยนะครับว่าอันไหนไม่ได้อันนี้ไม่ได้ นะครับ ก็ประมาณนั้น นะครับใคร
ก็ขณะนี้ก็แจ้งกติกาอยู่นะครับ
ใคร นะครับอยากค้านหรืออยากเสนอแนะนะครับให้ให้ท่านยกมือ นะครับเพราะว่าทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องนะเพราะว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่
นี่วันนี้ช่างแก้วนะครับ
นะครับงานนี้ก็เป็นงานบุญนะครับก็ขอความอนุเคราะห์
นี่เขียนแก้ว
นะครับทีมแข่งทุกท่านนักแข่งทุกท่าน
เป็นประ
นะครับเพราะหลายๆคนก็เดินทางไปมาหลายสนามนะครับเราอยากให้เป็นกลางให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าคนที่ทำใจลำบากที่สุดก็คือนะครับกรรมการกับเจ้าภาพ
ศึกไม้เหล็กนะครับ
นะครับใครมีปัญหายกมือนะครับยกมือเลยครับใครอยากเสนอแนะตรงไหนนะเพราะว่าวันนี้ดูแล้วรถน่าจะเยอะก็นะครับจะได้ไม่ไม่ไม่กินเวลามาก นะครับ
ถามได้เลยครับสงสัยอะไรถาม
อยากจะต้องต้องเล็งเยอะๆแอมมีอะไรไหมครับใครมีอะไรไหมครับแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกมน กับโอ๊ตแกนเป็นตัวแทน ลงลงไปเลยรอดไปดูเขาคนนึง อ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้นะครับกรรมการนะครับลงไปแล้วก็นะครับใครที่จะสมัครนะครับให้ส่งตัวแทนมาสมัครนะครับแล้วก็เวลานะครับเก้าโมงนะครับจะให้ประธานนะครับเริ่มทำพิธีเปิด นะครับจะได้เผื่อมีเวลาซักซ้อมอีกสักนิดนึง นะครับก็เดี๋ยวให้กรรมการลงไปสามคนกันแล้วกัน นะครับ
ใครมาสมัครได้เลยครับ ทีมไหนพร้อมสมัครได้เลยครับ
แกนแกนเองเองให้เด็กไปเอา
ก็เดี๋ยวรอชมบรรยากาศตอนสมัยอีกทีนะครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศงานนะครับ
เอาอ้นอ้นนะครับอ้นเจม มานี่แป๊บนึงครับ
ก็ผ่านไปนะครับในคำชี้แจงครับของช่างเบนซ์นะครับช่างเบนซ์พิจิตรครับซึ่งหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะครับในการจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับก็
โยโยโย นี่เป็นบรรยากาศงานนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ได้เปิด ลงทะเบียนกันแล้วนะครับ
นี่ก็รถมาหลายคันอยู่นะครับรุ่นย่ำนาทั้งรุ่นย่ำนารุ่น
เดี๋ยว ทีมงานโฆษกได้ test เสียง
ใบสามนะครับ
test เสียงกันนิดนึงครับเพราะว่า เครื่องเสียงเรายัง ยังไม่คุ้นเสียงกับโฆษกอาจจะปรับเสียง เพราะว่าแต่ละเสียงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะผมอาจจะเสียงใหญ่
น้องโจนี่มากี่ตัวครับ
ก็เมื่อคืน
อืม
ก็อยู่ดึกนิดนึงครับเมื่อคืนก็ประจำการอยู่
ของแท้จากอะไรวังขี้เหล็ก เมื่อคืนไลฟ์สดอยู่ลูกน้องขอสายใหม่อยู่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ก็เมื่อคืนก็งานศพ
<laughs> สายใหม่สายใหม่
อีกบ้านหนึ่งครับใกล้ๆอยู่บ้านผมก็
นั่งกินสายใหม่บอกเอามาเช้ามาแบ่งผมด้วยนะ
ถามก่อนผมว่าวันนี้ถ้าสี่โมงไม่จบผมก็ต้องกลับก่อน
กับทางโจมาสามตัวนะครับนี่
แล้วให้ทีมงานเขาอยู่
กิบกิบเลย
นะครับเพราะว่า
นี่นะครับน้องพอใจครับ
มีภารกิจตอนเย็น
ช่างโจนะครับผมแล้วก็
เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับต้องไปดูแลสถานที่ท่านหนึ่ง
อันนี้ตัวตึง
นะฮะ
ตัวตึงวังขี้เหล็กนะครับ
ขอฝากประชาสัมพันธ์ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับที่รับชมทาง
นี่ก็พาไปชม
เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับของ
บรรยากาศ
ชมรมการแข่งขันรถไถนาทางเลนนะครับวันนี้ก็มีการแข่งขัน รถไถนาทางเลน
นี่ก็เป็นทีมบ้านเนินครับ บ้านเนินก็มาสามตัวนะครับหนึ่งตัว
ตลาด
นี่เป็นบ้านเนินนะครับผม
วันนี้จัดเป็นครั้งแรกครับตอนนี้ทีมงาน
แล้วก็นี่อีกตัวนะครับ สำหรับทีมงานบ้านเนินนะ
ภาคมาแล้วครับเหลืออีกหนึ่ง หนึ่งพนอครับยังไม่มาอยู่ระหว่างการเดินทาง ครับ
นี่วันนี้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 วาวโตขับ
อ๋อ
ขอสัมภาษณ์นะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวให้
วันนี้วันนี้วันนี้คุม
พบกับทีมงาน
ตัวเลยไง
นักพากย์นะ
นี่
test
มิดคันเร่ง
ยัง
เสียง
เท่านั้นนะถ้าไม่มิดเดินขึ้นมาได้ตบ
นิดหนึ่งนะครับ
ยังตึงอ่ะ
รถหนึ่งสองโอ้เสียงดังพี่เจ้าใช้ได้ ครับก็สวัสดีครับพี่น้องชาว
หามาใส่หามาใส่
อำเภอบึงนารางเนาะจังหวัดพิจิตรครับวันนี้โดยท่านเล็กนะและทีมงานนะครับ
อันนี้ครับของบ้านเนินนี่หนึ่งตัวครับผม
จัดการแข่งขัน
นี่
ห้วยแก้ว
สามตัวนะครับ
ตะบันเลนครั้งที่หนึ่งก็อย่างที่ทราบกันทราบแล้วไปแล้วนะครับว่า
นี่จะเป็นปลาหน่อย
ถือว่าเป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นสนามที่สวยงามมาก ยอดครับวันนี้ก็เป็นสนามของจังหวัดพิจิตรของเราผมก็เป็นคนจังหวัดพิจิตรครับอำเภอบางมูนาจังหวัดพิจิตรครับผมร้อยตำรวจโทบุญเลิศคงสวัสดิ์ครับนักพากย์เรือยาวของจังหวัดพิจิตรครับ
ปลาหน่อยมาหนึ่งตัวนะครับ
กรรมการผู้บรรยายเรือยาวของจังหวัดของเรานะครับเรามีโอกาสได้พากย์เรือการเลนครับ
เดี๋ยวว่าจะว่ามีช่างไหนบ้างนะ
วันนี้มีโอกาสเดินทางมา
อันนี้จะเป็นช่างออฟนะครับ
ร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอบึงนารางนะครับ
ช่างออฟบึงประทู
ครับครับ
ส่วนโซนนั้นจะเป็นช่างเว้นพิจิตรนะครับ นี่เป็นช่างออฟบึงประทู
ครับขอขอต้อนรับท่านกำนันนะครับ
นี่นะครับผม อันนี้เป็นช่างออฟ
ตำบลตำบลบึงนารางเนาะตำบลห้วยน้อยตำบลห้วยแก้ว
อยู่ในรถอยู่ในรถ ได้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 
ครับกำนันชะลอบุญดีใช่ไหมครับครับ
เสื้อโอ้โหเสื้อไม่มีแล้ว
วันนี้ก็เป็นประธานเปิดครับสมัยก่อนผมมาบ่อยเพราะตำบลห้วยแก้วแต่เคยเอาตำรวจตระเวนชายแดน
โอ้ตายตายเลือกขี้โคลนนี่เดี๋ยวไปซักก่อน
ครับ
นี่เป็นจะไปนะครับ
มา แล้วก็พักที่วัดห้วยแก้ว
วัยรุ่นน้ำมะกอกนะครับผม
น้อย
ช่างสวัสดีครับนี่
ตลาดครับ
ช่างเบนครับช่างเบนมากี่ตัวครับ
ต้อนรับครับทุกท่าน
มาสามครับ
อ๋อ
เราทีมงานรถไถนาทางเลนแล้ว
สาม เพื่อนสวัสดี
วันนี้น่าจะมากันครบทุกทีมนะค แล้ว น่าจะมาครบ
ก็มาร่วมมาร่วมทำบุญกันนะครับวันนี้
ครับว่าเดี๋ยวก็
วันนี้ช่างเบนซ์มาสามตัว
คู่นะครับก็ประมาณกี่โมงแล้วได้ประมาณครับ
ทางงู้นช่างไหนบ้างก็ไม่รู้น่ะ
อ๋อครับทุกลำทุกคันเลยครับมาลงทะเบียนที่ช่างรอเลยครับ
เยอะเยอะเยอะอยู่นะ ไปดูงู้น
ครับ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 ไปรับลงทะเบียนแล้วเนาะในประเทศแรก
ก็
ลงชาวบ้านก่อนใช่ไหมเออครับมาเลยครับ
นี่ก็ โอ้โหอีสานยังสวยเลยนะ
ขอบคุณครับโอ้วันนี้ทีมงานผู้สนับสนุนงาน เยอะเลยถึงแล้วครับ
นี่นะครับโอ้โหสวยจัดเลยกันนี้
ครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านครับวันนี้
อันนี้ก็
เรื่องการสนับสนุนเรียกว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์
จะเป็นช่างอะไรเนี่ย เฮ้ยสวัสดีครับ
หากท่านใช้จ่ายแล้ว
อันนี้มาจากทีมไหนครับ
นำไปช่วยที่
ลาดยาว
องค์กร
ช่างต้องอะไรปะพี่
องค์กรเรา
ปูเถื่อนปะ
รู้ว่า
อ๋อช่างวุฒิ
ประสบเนาะ
นี่ครับมากี่ตัวพี่
มาที่ครับมาที่ใหญ่ครับ
นี่นี่ครับมาลงมาลงรุ่นใบสามนะ
ส่งใจ
มาตัวเดียวนะครับ
ให้และใจตั้งใจ
นี่เดี๋ยว ฮะ วัยรุ่นดูใบครับ วัยรุ่นดูใบครับผม ผมชอบอีแตนมากเลยกันเนี่ย
การจัดงานครั้งนี้โดยเฉพาะ โอ
นี่ครับส่งมันหนึ่งลำเดี๋ยวพาดูงู้นก่อน
ห้าพันบาทครับผู้ใหญ่นกรองโอ๊ตหนึ่งพันบาทสจเก่งหนึ่งพันบาท ลงถึงวิรัตการช่างโพทะเลสองพันบาทโกเอ็มตอนตำบล
อันนี้ไม่ทราบว่าช่างอะไรนะครับ
บริการครับ
เนี่ยมาหนึ่งลำครับผม มาหนึ่งตัวนะครับ ช่าง มาลงรุ่นย่ำนานะครับ อันนี้จะเป็นทีมงานสนั่นทุ่ง นี่เป็นทีมงานสนั่นทุ่งนะครับนี่ทีมงานสนั่นทุ่งโกบิแชมป์
ช่างใหม่ห้วยแก้วห้าร้อย
แล้วก็อันนี้เป็น
ร้านบุญส่งคอนกรีตเสียต่อยนะครับ
นี่ครับวัยรุ่นส่งลำครับช่างสามช่างสาม
สามพันบาท แอล อาร์ ปั๊ม
ช่างสามอยู่นี่นะครับ
ถ้วยรางวัลด้วย
อันนี้น่าจะเป็น
คุณจรนา
อะไรเนี่ย
ว่าเสียปุ๊บถ้วยรางวัลห้าร้อย
เสียอ เสียอบางคานนะครับ ช่างออฟบางคาน
ถนน น้อยนะครับ
เดี๋ยวดูก่อน
พันบาทนะครับ
ไม่เจ็บตีน
ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนาะ
อืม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  อ๋อนี่เป็นช่างตะนะครับช่างตะบารกรรม
โอ้ให้ถ้วยรางวัล มาเนาะให้ถ้วยรางวัลหนึ่งสองสี่เลยนะครับหนึ่งถึงสี่เลยนะครับแล้วก็เงินรางวัล
นี่ครับช่างตะ ช่างตะบารกรรมนะครับซุ้มนี้
พันบาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ
แล้วอันนี้ อันนี้อีหยังนะ
วันที่ให้การตอบ
โอ้ช่างตามาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ อะไรนะ
ครับมาสมัครกันเลยครับรุ่นแรกครับมาสมัครกันได้เลยนะครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบผมไม่ทราบว่าช่างอะไรนะ นี่นะครับ แล้วอะไรนี้จะเป็นชุดม่วงๆนะครับอะไรช่างช่างว่าว เป็นช่างว่าวนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นของช่างว่าวเลย ชุดนี้ อันนี้เป็นของช่างว่าวนะครับ นี่เป็นของช่างตะ ทำอะไรทำอะไรมาทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ใครดึงตรงนี้บาดมือน่ะ
รับลงทะเบียนแล้วครับเราจะทำชุดเปิด
อยู่ที่รถ นี่ก็อยู่ที่รถ
เก้า
จริง
นาฬิกาตรง
อยู่ในรถไม่ได้เอาออกมา
จะรอคุณ
ออกมาหมด
ขณะนี้ท่าน
แล้วออกมาหมด
เดินทางมาถึงสามกองบริการแล้วนะครับ
นี่ครับนี่เป็นช่างตะนะครับ
ก็เรียนเชิญลูกทีมงานนะครับตั้งจอย นะครับกำลังอยู่เนาะตอนนี้
อุ้ย
ครับอย่าลืมหมายเลขเครื่องนะครับ
มากี่ตัวมากี่ตัวพี่
ท่านต้องลงหมาย
ตัวว้าว นี่ครับมาสองตัวนะครับ มาน้ำอะไรเนี่ย
ในตอน
บัณฑิตบัณฑิตทางบัณฑิตท่าบัว
หลังครับ ไปไทยนะครับ
นี่ครับสองตัว วันนี้เยี่ยมน้ำน่าจะเยอะ
ของเราครับ
ของแท้
ประสบความภัยเนาะของจังหวัดพิจิตรเรานั้นก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งนะครับที่ว่าพอเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
อันนี้เป็น วัยรุ่นทรงลำนะครับผมนี่มาน่าจะมาสองตัวนะ
บ้านเรานั้นก็ประสบความภัยเลยนะครับ
อันนี้เป็นสนั่นทุ่งครับ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับจะดู
ส่งแชมป์
ภัย
แชมป์มาดีพี่
นะครับ
โอ้โหกินข้าวเลย
อย่างนี้
<laughs> มากี่ตัวพี่
ทุกบาททุกสตางค์นั้น
สามตัว
ทางค่าใช้จ่ายแล้วจะนำไปช่วยโรงเรียนบ้านเลนบอทั้งหมดนะครับ
แจ๋วแจ๋ว สนั่นทุ่งนะครับ
ทราบข่าวว่าโรงเรียนตอนนี้โรงเรียนไปโรงเรียนไป ราคาจะไม่ได้แจก ก็ไม่จำกัดนะครับ ขอบคุณอย่างใจดีนะเราก็ซ้ำได้หลายครั้งนะครับ
ฮะ
ขอต้อนรับรับทุกท่านเข้าสู่งานบุญบั้งไฟครับ
ไม่รู้ของใคร แล้วตอนเดินมาตอนแรกก็ไม่เห็นเลย
ของอำเภอแก้วของเรานะครับอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรของเรานะครับ
นี่อันนี้มาจากลาดยาวนะครับช่างรุด
พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรครับ
ช่างรุดลาดยาวครับผมนี่
เดินทางด้วย รถไถ
งานช่างรุดนะ
ทางเลนครับ ครับ ห้วยแก้วตะบันเลนครั้งที่หนึ่งเนาะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับที่
อันนี้จะเป็นวัยรุ่นเนินมะกอกครับ
มีโอกาสจัดการแข่งขันรถไถนาทางเลนครับ
นี่นี่กำลังซ้อมเลย เสียไปครับเสียไปคุมคันเร่ง นุ่นเนินมะกอก นี่พี่โก้
ครับก็ขอต้อนรับเสียต่อยและการเกษตรนะครับการเดินทางมาถึงนะครับขณะนี้ ว่าเพื่อรางวัลด้วย
เออให้ชมบรรยากาศเดี๋ยวรอดูตอนสมัครอีกทีครับ
ก็ขอขอบคุณครับที่ให้การสนับสนุนกับ
ตอนสมัครนะครับ
ตำบลห้วยแก้วของเรานะครับ
อ๋อสวัสดีครับ มากี่ตัวครับ
ขอต้อนรับครับก็ เดินทางมาพิจิตรค
<laughs>
มีโอกาสนะครับวันนี้
โดยช่างออฟนะครับ
เราได้ชม
นี่มาสองตัวนี้นะ
กันครับของพี่น้องชาวเกษตรกรของเราคือรถไถนาทางเลนนี่นะครับเพราะว่าเราใช้ในการเกษตรเพื่อมาดูที่ว่าเรามานำดัดแปลงมาใช้การแข่งขันครับก็ถือว่าเป็น
อันนู้นมาอีกทีมนึงไม่ทราบว่าทีมอะไรนะครับทางนู้น
สิ่งล้อเป็นประเพณีกันได้นะครับเดี๋ยวเราทำการแข่งขันนั้นเราเสนอไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนั้นทำเป็น
นู่นนี่ทางนู้น น้องแท้
ลุ้นลุ้นกันมันครับแล้วก็เข้ากันแบบโอ้โหสูสี
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการสมัครนะครับรุ่นย่ำนา ชาวบ้าน
แต่ทางทางวนมันก็อ้อมแล้วมันอันตรายเนาะ
นี่นะครับ นี่เป็นทางแก้วนะครับ
ครับมันมีชนกันบ้างนะครับ กับโอ้ยวันนี้โอ้โห
นี่ครับมี
น่าปลื้มใจแทนพี่น้องชาวตำบลห้วยแก้วครับเนาะเพราะว่า
เงินรางวัลมีถ้วยรางวัลนะครับสนามนี้ เป็นสนามทางตรง
ทีมงานนักวิ่งทางเลนนั้นโอ้โหมากัน
ลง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 กี่เบอร์ลงกี่เบอร์
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
สามเบอร์พอครับ
นั่
ลุงแววตวัดในนะขอเยอะๆยังไงต้องให้ลุงแววรับมอบให้นะครับว่า
น นี่เขียนก่อนเลยเขียน เขียนเขียนก่อนเลย
กลัวกลัวไม่ได้ลงครับ
เรา ครับขณะนี้น่าจะได้เวลาเนาะ
กลัวไม่ได้ลง
เบนต้องเบนไปไหนเอ่ย เปิดกำลังเนาะ
ตายเลยไงตายเลย
ไปไปเปิดก่อนเดี๋ยวจับที่หลังพี่
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการสมัครนะครับ
ครับเปิดแล้วจะมีรถไถสองคู่
เดี๋ยวถ่ายชมอีกทีว่า
ครับเนาะ
มีคู่ไหนเจอกับคู่ไหนนะครับ นี่ครับนี่ครับ
เบนใครกล่าวรายงานให้กำนันไหมคุณ
ก็อันนี้ก็กำลังจะเป็นพิธีเปิดนะครับ
นะครับทั้งแปดหมู่บ้าน นะครับรวมถึงช่างเบ้นพร้อมทีมงานนะครับวันนี้ก็
นี่นะครับ พิธีเปิดนะครับสนาม
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่
ห้วยแก้วตะบันเลนนะครับผม
พี่น้องนะครับจาก หลายหลากหลายชมรมนะครับไถนาทางเลน ได้นำรถนะครับมาเข้าร่วมการแข่งขัน อย่างที่ท่านพิธีกรสนามได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นสะพานบุญนะนำ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับไปมอบให้กับโรงเรียนวัดหนึ่งปอที่ประสบอุทกภัยหรือวาตภัยนะครับอันนี้ก็เป็นความประสงค์ของ ทีมงานผู้จัดนะครับโดยทีมงานช่างเบนซ์นะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วเราได้รับเกียรติจากท่านกำนันชลอบุญดีกำนันตำบลห้วยแก้วนะครับ
อันนี้เป็นพิธีเปิดนะครับ
ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้รวมถึงเสียต้อยนะครับร้านผู้ส่งคอนกรีตก็มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญทางผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ช่วยนะครับได้ ยืนด้านหลัง background นะครับ background ให้กับท่านกำนันนะครับท่านรองนายกนะครับท่านรองประสิทธิ์ทองคำนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญเสี่ยต่อยขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บุญเลิศและก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันได้กล่าวเปิดแล้วก็ให้โอวาทนะครับ กับทางทีมนักแข่งรถไถนาทางเลนห้วยแก้วตะบันเลนครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านกำนันครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง
อ๋อ
ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่
เนี่ย
นำรถ นะครับมาร่วมการแข่งขันในงานประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับซึ่งการแข่งขัน รถไถทางเลนนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกของตำบลห้วยแก้ว เพราะฉะนั้น ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกค่ายนะครับที่มาร่วมการแข่งขัน เพราะงานประเพณีบุญบั้งไฟของเราซึ่ง ปีนี้ได้ มีการแข่งขันรถทางเลนนะครับซึ่งเป็นปีแรกเพราะนั้นเราอยาก นะครับให้คณะผู้จัด และก็องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ช่วยดำเนินการสนับสนุน ในการแข่งขัน รถไถทางเลน สืบต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าทำครั้งนี้แล้วจบไม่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 เป็นแบบนั้นซึ่งด้วยตำแหน่งหน้าที่ผมยังอยู่ตรงนี้อยู่ก็จะสนับสนุนเป็นให้มีการแข่งขันต่อไป เพราะนั้นก็ฝากไปยังบรรดา ผู้แข่งขันนะครับซึ่งกติกาต่างๆนะครับทางเจ้าหน้าที่ คณะผู้จัดการแข่งขันได้ดำเนิน การตั้งกติกาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันทุกรายการซึ่งมีอยู่สองรายการนะครับก็จะเป็น รุ่น แว้นชาวบ้านนะครับทางตรงกับรุ่น ร้อยคูณเก้าสิบแปดทางตรง เพราะนั้นจะมีสองรุ่นนะครับในการแข่งขันรถไถทางเลนเพราะนั้นกติกาต่างๆนะคณะผู้จัดได้ดำเนินการบอกท่านไปหมดละเพราะฉะนั้นทุกท่านรู้ละเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันก็มีแพ้มีชนะ เป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะฉะนั้น เราจะพยายามนำ ประเพณีนำกิจกรรมการแข่งรถไถทางเลนนะครับจะเข้าบรรจุนะครับกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อไปนะครับเราจะไม่หยุดแค่นี้ซึ่ง มันเป็นที่ตื่นตาตื่นใจกับคนตำบลห้วยแก้วและตำบลใกล้เคียงซึ่ง บริเวณใกล้ๆนี้ยังไม่มีการแข่งขันรถไถทางเลนแบบนี้นะครับซึ่ง อำเภอบึงนารางรู้สึกจะเป็นครั้งแรก
ของแท้
นะครับครั้งแรกนะครับแล้วก็คงจะมีครั้งต่อๆไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก กับผู้ ที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณไปอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพวกท่านการจัดการแข่งขันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขัน รถไถทางเลนนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับมีการแพ้มีการชนะนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆค่าย ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิดการแข่งขันรถไถทางเลนณบัดนี้นะครับสวัสดีครับ
อ่านี่นะครับก็
ขอขอบพระคุณนะครับท่านกำนันชะลอบุญดีนะครับกำนันตำบลห้วยแก้วที่ได้กรุณาให้เกียรติในการเปิดการจัดการแข่งขันรถไถนาทางเลนแล้วก็ให้โอวาทนะครับแล้วก็ท่านบอกว่าท่านก็อยากจะสนับสนุนนะครับให้มี
จบพิธีเปิดนะครับผม
ในปีต่อๆไปนะครับให้มีทุกปีเป็นประจำทุกปีของตำบลห้วยแก้วนะครับก็ช่วงนี้นะครับพิธีเปิดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับพิธีกรทางสนามครับขอเรียนเชิญครับ
นี่เปิดเสร็จแล้วนะครับผม
ครับกับขอบพระคุณท่านกำนันชลอบุญดี
ก็โอเคครับทีนี้เปิดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอดูว่า
ท่านกำนันตำบลห้วยแก้ว และท่านเป็นประธานเปิดการแข่งขันห้วยแก้วตะบันเลน
จะสนามเจออะไรอะไรอะไร